สวัสดีค่ะ ชื่อภกาพรแสนสมนะคะ ชื่อเล่นชื่อแฟร์ จบจากสาขาวิชาภาษาอังกฤษคบค่ะ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ สักประมาณ 90% เพราะว่านอนไม่อิ่ม <laughs> ตื่นเช้า เป็นครูใช่ไหม ก็จะเรียน 5 ปี ก็หนักหน่วงค่ะ แต่ก็สนุกดี รู้สึก มีความสุขค่ะ เพราะว่าสังคมก็ดี เพื่อนก็ดี อาจารย์ก็น่ารักค่ะ วิชาที่เรียนก็ ยากบ้างง่ายบ้าง แต่ก็ โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมคณะครุศาสตร์ค่ะ สาขาการศึกษาปฐมวัย มีการเตรียมความพร้อมในการซื้อดอกไม้ค่ะ แต่งตัวค่ะ ซื้อชุดคุยค่ะ พร้อมที่จะมาหาเพื่อนๆรั้วมหาลัยนะคะ ก็มีการได้เรียนรู้การใช้ชีวิตนะคะ การใช้ชีวิตร่วมกับเพื่อนค่ะ การเรียน การ ได้ออกไปฝึกประสบการณ์วิชาชีพเหมือนกันค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเพื่อนนี่นะคะแบบมีความสุขมากที่ได้อยู่กับเพื่อนค่ะ อาจารย์ใจดีค่ะ อาจารย์คอยตามงาน คอยแนะนำคอยเป็นที่ปรึกษาให้ดีมากๆภูมิใจมากเลยค่ะ ที่ได้เรียนในมหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมนะคะ รู้สึกว่าเป็นมหาลัยที่ตอบโจทย์ตัวเองมากๆเลยค่ะ
ที่มารับนี้อยู่คณะครุศาสตร์ วิชาเอกพละศึกษาค่ะ บรรยากาศวันนี้ได้เข้ามาเหมือนมีความรักความอบอุ่นเหมือนเช่นเคย เพราะว่าตัวฉันเองก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่ แล้วก็จบไปเมื่อปี 2541 ในคณะครุศาสตร์เหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นสถาบันแห่งนี้ก็เป็นสถาบันที่ทรงคุณค่าแล้วก็สร้างบัณฑิตออกไปพัฒนาประเทศหลากหลาย สาขานะคะ วันนี้ได้เข้ามาอีกครั้งหนึ่งก็มีความเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนาไปอย่างมาก แต่ว่าเข้ามาบรรยากาศยังคง ความรักความอบอุ่นเหมือนเช่นเดิมค่ะสำหรับความภาคภูมิใจของบัณฑิตที่จบไปใช่ไหมคะ โดยเฉพาะที่วันนี้ก็คือเป็นหลานตัวเองนะคะ ก็เห็นแล้วก็มีความภาคภูมิใจแทนว่าสถาบันแห่งนี้ได้ผลิตบุคคลที่มีความรู้ความสามารถได้ออกไปในสังคมนะคะ ซึ่งสาขาเนี้ยก็คือคณะครุศาสตร์ก็คือไปเป็นข้าราชการไปเป็นครู ซึ่งจะสร้างเยาวชนได้อีกมากมายค่ะ
บัณฑิตนะคะ ที่เป็นญาติหนูมาจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ สาขามัลติมีเดียแต่วันนี้อบอุ่นมาก ตั้งแต่เดินเข้ามาคือคนเยอะมากญาติเยอะมากค่ะ แล้วก็ที่สำคัญรู้สึกว่า <laughs> แบบตัวเล็กๆก็มาอะไรอย่างนี้ โอ้ยเป็นบัณฑิตที่ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง แล้วเกรดดีมากแล้วก็เคยไปต่างประเทศด้วยกันคือภูมิใจมาก คือเขาไปด้วยตัวเองแล้วก็เรียนคือเขาเป็นคนที่แบบคือค่อนข้างจะติดเกม แต่ว่าได้เกียรตินิยมนะคะ แล้วก็เคยไปต่างประเทศด้วยค่ะ